สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลาคุ้มสตางค์มีเมนูแซ่บๆ มานำเสนออีกแล้วจ้ะ นั่นก็คือกุ้งแช่น้ำปลา เมนูสุดจี๊ดที่ใครได้ชิมก็ต้องร้อง ว้าว วัตถุดิบก็ง่ายมาก กุ้งตัวเป้งๆ อ้วนๆ สดๆ เลยจ้า ขั้นตอนแรก ผ่ากุ้ง เอาเส้นดำหลังกุ้งออกให้เรียบร้อย ทำตามเจ๊ปลาได้เลยจ้ะ จากนั้นเอากุ้งที่เตรียมไว้ใส่ภาชนะ เติมน้ำแข็งลงไป ตามด้วยน้ำโซดา เพื่อช่วยล้างความคาวของกุ้ง และให้เนื้อกุ้งเด้งกรอบ แช่น้ำโซดาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีจ้า ระหว่างรอกุ้ง เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ส่วนผสมก็มีพริกขี้หนูสวน กระเทียม รากผักชี ผงชูรสนิดหนึ่ง น้ำตาลนิดหน่อย เกลือนิดหนึ่ง ใบโหระพา น้ำกระเทียมดอง และน้ำปลาอีกหน่อย จากนั้นปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยจ้า อย่าลืมบีบมะนาวสดๆ เพิ่มความแซ่บด้วยนะจ๊ะ พอได้น้ำจิ้มแล้วก็เทใส่ถ้วยพักไว้ หันกลับมาจัดกุ้งใส่จานสวยๆ ราดด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของร้านคุ้มสตางค์ เตรียมผักกาดแก้วหรือผักที่ชอบวางคู่กัน ตอนสุดท้ายราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปบนกุ้ง เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กุ้งแช่น้ำปลาเมนูนี้แซ่บถึงใจ จะกินกับข้าวก็อร่อย จะเป็นกับแกล้มก็เด็ด ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อร้านเลยจ้า เมนูหน้าเจ๊ปลาจะทำเมนูอะไรแซ่บๆ อีก อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย